ห้องเรียนวิชาวาดเส้น
เฮ้ยไอ้โถตกใจหมดเลยตั้ม
โอ้โหจะตกใจอะไรวะช้ายิ่งเป่งเลย
แป๊บ
พวกกูรออยู่ข้างล่างตั้งนานแล้ว
มึงเล่นอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยกูวาดอยู่จะเสร็จแล้ว
รอมึงคนเดียวเลยเนี่ย
เอ้ามาหมดเลยเหรอ
เออดิ
เสร็จกันแล้วมึงอ่ะ
เสร็จแล้วโอ้ย
นี่ทำตั้งนานแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
กูไปกินนี่แล้ว
แป๊บ
ไอ้อุ้ยมึงดออิ่งดึกดึกดื่นไม่กลัวเหรอวะ
ใช่ มึงไม่กลัวเหรอวะ
มึงคิดว่ากูอยู่ดึกดึกดื่นๆเงี้ยกูไม่เคยเจอไว้จ้า
มึงเจออะไรวะ
มึงเจออะไรวะ
อย่าให้กูเล่าเลย
เฮ้ยมึงเล่ามาเหอะกูอยากให้มึงเล่าจากใจ
เล่าสิวะ
พวกมึงเคยได้ยินเรื่อง รุ่นพี่จิตรกรรมปี3บอกว่าที่อยู่ชั้น3อ่ะ ที่เขาจะเอาไก่มาฆ่า
ตุ๊จีนเหรอวะ
เป่าเชงเม้งอ่ะทุย
เฮ้ย
จะบ้าหรือไง
เอาดีๆดิกำลังแบบอยากฟังเลยว่ะเอาเล่าดิ
สาระสาระเฮ้ยสาระ
เออก็เขาบอกว่านี่มันเป็นเรื่องตั้งนานแล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาไก่อ่ะ มาฆ่าไม่ใช่อะไรหรอกพี่คนเนี้ยแกแบบ ข้างลัทธิอะไรพวกบูชายันไงแกจะกรีดคอไก่อ่ะเพื่อเอาเลือดอ่ะมาผสมกับสีแล้ววาดรูป
โอ้โหแม่งบ้าไปแล้วว่ะจริง
พูดแล้วขนลุก แล้วคืนนั้นน่ะกูอยู่วาดรูปคนเดียว
ห้องปฏิบัติงานจิตรกรรม
ไม่ไหวแล้วกูไปดีกว่า
โอ้ผมยังเด็กๆเว้ยเมื่อเทียบของกูผมกับเด็กอนุบาลเลยเว้ย
รอ
จริงของกูแบบประมาณมัธยมปลายอ่ะจริงเหรอวะจริง
น่ากลัวมากเลยวะ
โอ้น่ากลัว
เป็นไงไหนเล่าไว้
จริง ไอ้ก็วันนั้นเว้ยกูลืมกระเป๋ากล้องอยู่ในสตูไงสตูชั้นสี่อ่ะ
อืม
เออแล้วทีนี้ก็กูไปเอากระเป๋ากล้องเอาเสร็จเท่านั้นแหละปวดแกเข้าห้องน้ำ
เออ
ได้ยินเสียงเว้ย
หน้าห้องน้ำสาขานิเทศศิลป์
โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ ย โอ้ย ไม่อยู่แล้ว โอ้ย เนี่ยเว้ยเรื่องกูเป็นอย่างเงี้ยอ่ะน่ะมีเรื่องอะไร
เรื่องกูมันน่ากลัวนะเว้ย กูนี่เจอมากับตัวเลย วันนั้น ทำงานอยู่ที่ช็อปเอางี้ดีกว่าพวกมึงอ่ะเคยได้ยินเรื่องที่รุ่นพี่เขาเล่ากันหรือเปล่า
เรื่องอะไรวะ
เขาบอกว่ามีรุ่นพี่ของเราอยู่คนนึงอะ ทำงานอยู่เซรามิก
อืม
เขาอะอกหักจากแฟนเว้ยเป็นผู้หญิง อกหักจากแฟน ทีนี้เขาก็ กรีดเลือดเว้ย
กรีดเลือด
เออกรีดข้อมือตัวเองอ่ะเพื่อเอาเลือดอ่ะไปผสมอยู่ในแจกันอ่ะเพื่อหล่อมาเป็นแจกัน และทุกวันนี้เว้ยแจกันเนี้ยก็ยังอยู่ในช็อปเซรามิกอยู่เหมือนเดิม
อาคารปฏิบัติการเซรามิก
ก็แกเพ้อเจ้อไปกันใหญ่แน่
อะไรวะ
ฟัง จะเล่าอะไรให้ฟัง อ่ะ อยู่นี่นี่เอง โอ้โหใครเอามาซ่อนเนี่ย ตั้งนาน
อะไรของมันวะ
นี่เจเขาเจอโทรศัพท์แล้วแหละ
ไปห้องน้ำเลย โอ้ย
เอ้าอุ้ยเป็นอะไร
ช่วยด้วย
เป็นอะไรอ่ะ อุ้ย ตายแล้ว
เฮ้ยสีดวงแตก
ไปไปไปลุกลุกลุก แสบไหมเนี่ย
แสบดิเจ็บที่หาย
เรื่องก็เป็นแบบนี้
จริงดิโอ้ย
อะไรแม่งวะเนี่ย
นึกว่าแม่งโดนซะแล้วโดนทุกคนเลยอะไรวะ มันก็แค่ผีหลอกๆว่ะที่พวกมึงเจอกันมา
มึงอะ
อยากเจอผีจริงๆมะ ที่ช็อปภาพพิมพ์กูอะ
ไงวะ
4:44 น.ถ้ามึงอยากเจอดีอะไปที่ช็อปภาพพิมพ์กูดิ เฮ้ยไปก็ไป
เอาดิ
ไปสิ ไปกันเถอะพวกเราจะจริงเหรอวะ
เฮ้ยปิดไฟก่อน
ไปว่ะจะได้ไปดูกัน
ไม่ค่อยจะเชื่อมันหรอก
กูว่ามันโม้แน่ ไม่มีอะไร
อาคารปฏิบัติการภาพพิมพ์
จะมีจริงเหรอวะไอรี พากูมาดูอะไรหาเลย ตอนไหน ไหนวะไอรีพากูมาดูอะไรของมึงวะ มองมันนู้นดิ
เฮ้ย
อยากเห็นมากนักใช่ไหม อยากเห็นมากนักใช่ไหม